สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไพบูลย์ฮึ่มลุยสอบพิเชษฐ 11 พฤษภาคมนี้ แม้ประกาศกร้าวไม่มาเหยียบพรรค ผู้สื่อข่าวรายงานจากพรรคพลังประชารัฐว่าภายหลังจากที่นายพิเชษฐ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะหัวหน้ากลุ่ม 16 กล่าวถึงกรณีคณะกรรมการกฎหมายและข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐเรียกไปชี้แจงกรณีการเคลื่อนไหวตรวจสอบโครงการบริหารและดำเนินกิจการระบบท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออกหรือท่อส่งน้ำ EEC มูลค่า 25,000 ล้านบาทที่ส่งผลกระทบต่อพรรคพลังประชารัฐในวันที่ 11 พฤษภาคม 2565 เพราะมั่นใจว่ามีธงในการขับออกจากพรรคพลังประชารัฐและประกาศไม่มาเหยียบพรรคอีกพร้อมกับท้าให้ขับออกจากพรรคเพื่อจะได้ไปหาพรรคการเมืองใหม่อยู่แล้วเดินหน้าฝ่ายค้านเต็มตัว เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม นายไพบูลย์ นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อในฐานะประธานคณะกรรมการกฎหมายและข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีที่นายพิเชษฐประกาศไม่มาชี้แจงในวันที่ 11 พฤษภาคมว่าถึงแม้นายพิเชษฐไม่มาเราก็จะประชุมตามเดิมวันที่ 11 พฤษภาคมเวลา 14 นาฬิกาที่ทำการพรรคพลังประชารัฐเนื่องจากในจดหมายที่ส่งไปถึงนายพิเชษฐระบุชัดเจนว่าหากปรากฏว่าท่านไม่มาในวันและเวลาดังกล่าวถือว่าไม่ประสงค์ชี้แจงข้อเท็จจริงและให้ถ้อยคำคณะกรรมการจะพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป เมื่อถามว่าจะพิจารณาขับออกหรือมีมาตรการกับนายพิเชษฐ์ได้เลยใช่หรือไม่ นายไพบูลย์กล่าวว่าต้องรอดูการประชุมแต่ในเบื้องต้นลักษณะของเรื่องดังกล่าวนั้นไม่ถึงขั้นที่จะต้องขับออกจากสมาชิกพรรคแต่จะมีปัญหาเรื่องถ้ามีการฝ่าฝืนข้อบังคับพรรคนั้นก็จะมีมาตรการที่จะดำเนินการในฐานะสมาชิกพรรคที่ฝ่าฝืนข้อบังคับพรรคทั้งนี้ต้องรอดูคณะกรรมการจะพิจารณาเรื่องการกระทำของนายพิเชษฐ์เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนข้อบังคับของพรรคหรือไม่ หากฝ่าฝืนเพื่อเป็นการรักษาข้อบังคับของพรรคจะมีแนวทางที่กำหนดขึ้น ซึ่งแนวทางที่กำหนดขึ้นตามมาตรการก็เคยทำมาแล้ว2 ครั้ง แต่ไม่น่ามีประเด็นเรื่องขับออกจากพรรคเพราะไม่มีความจำเป็น ผู้สื่อข่าวถามว่าการที่คณะกรรมการออกหนังสือเชิญนายพิเชษฐ์มาชี้แจงแสดงว่ามีข้อมูลหรือหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการกระทำผิดข้อบังคับของพรรคใช่หรือไม่ นายไพบูลย์กล่าวว่ามีหลักฐานปรากฏจากการให้สัมภาษณ์สื่อ ซึ่งดูแล้วเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องทำให้พรรคเสียหายต่อชื่อเสียงและอื่นๆ ซึ่งถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้น อาจเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับของพรรค เพราะเกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบของสมาชิกพรรคที่ต้องมีต่อพรรค รวมทั้งอาจจะเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรมต่อสมาชิกพรรค ทั้งนี้ขอให้เป็นไปตามขั้นตอน โดยให้คณะกรรมการร่วมพิจารณาหลักฐานต่างๆ ให้ชัดเจน ซึ่งคำตอบคือคำให้สัมภาษณ์ว่าเป็นการกระทำที่ทำให้เกิดปัญหาใช่หรือไม่ อย่างไรก็ตาม ไม่ได้เป็นการตรวจสอบนายพิเชษฐในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นี่เป็นการตรวจสอบในฐานะสมาชิกพรรค ซึ่งเราไม่ได้ทำเฉพาะในกรณีนายพิเชษฐ ก่อนหน้านี้เคยมีไม่น้อยกว่า2 ครั้ง แต่ยืนยันว่าในลักษณะกรณีนายพิเชษฐไม่มีประเด็นถึงขั้นที่จะต้องขับออกจากพรรค ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ